อิทะพิกเวอริยะสาวกโกปฏิจะสมุปทานเยวะสาธุกางโยนิโสนมัสิกโรติภิกษุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจะสมุบาทนั้นนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัส,สุปาทาอีทางอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอาสติอีทังหน้าโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทังนิรุช,ชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจญาสังขารา เพราะมีอภิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจ,จยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจญจานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็น namely, ปัจจยัยจึงมีนามรูปนามรูปะปัจจญาสลายตนะงเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาปัตโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีปัสสะปัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีปัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตนะตนาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตนาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานอุปาทานปัจญยาภวะเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภะวะปัจจญาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจญาชารามรนังโสกปริเทวะทุกขโทมานัตอุปายาสาสัมพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกกะโตมานัตอุปายาสาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมวตัสสะเกวะรัสะทุกขักขันทัสสะสมุตโยโหตีความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้มีอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธเพราะความจานคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแป่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโตเพราะมีความดับแป่งสังขารจึงมีความดับแป่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโตเพราะมีความดับแป่งวิญญาณจึงมีความดับแป่งนามรูป นามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโตเพราะมีความดับแปลงนามรูปจึงมีความดับแปลงสลายยตนะสลายตนะนิโรธาปัศนิโรโตเพราะมีความดับแปลงสลายตนะจึงมีความดับแปลงปัศปัศนิโรธาเวทนานิโรโต เพราะมีความดับแป่งปัสจะจึงมีความดับแป่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณนานิโรโตเพราะมีความดับแป่งเวทนาจึงมีความดับแป่งตัณหาตัณนานิโรธาอุปาทานะนิโรโตเพราะมีความดับแป่งตัณหาจึงมีความดับแป่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโต เพราะมีความด <Ether> <elet> ับแปลงอุปาทานจึงมีความดับแปลงภพภาวะนิโรธาชาตินิโรตเพราะมีความดับแปลงภพจึงมีความดับแปลงชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกปริเตวะทุกขโทมานัตอุปยาสานิรุจันติเพราะมีความดับแปลงชาตินั่นแลชรามรณะโสกปริเตวะทุกขโทมานัต อุปาทาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมวะตัสสะเกวะรัตสะทุกขกขันธะนิโรโทโหตีตีความดับไปไม่เหลือแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้มีอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ